ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Bitcoin Halving Countdown กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็อีกเพียงแค่ 20 วันเท่านั้นนะครับ จะมีอีเวนต์ใหญ่ของ Bitcoin แล้วนะ ก็ถือว่า ไม่รู้แหละนะว่าราคาจะขึ้นไปเลยหรือเปล่าในวันวันนั้นนะครับ หรืออาจจะขึ้นไปก่อนก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ซึ่ง ถามว่าจะมีใครรู้อนาคตไหมคงจะไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ แต่ถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปเนี่ย Bitcoin นะครับนะในรอบตอนปี 2020 นะครับถ้าใครจำกันได้นะหลังจากช่วงโควิดมาไม่นานนะครับ พอ Bitcoin ถูกลดครึ่งหนึ่งนะครับของตัวขุดที่ได้ออกมาในแต่ละบล็อกนะฮะลดลงไปครึ่งหนึ่งปุ๊บ โอเคแหละราคาบิตคอยยังไม่ได้พุ่งไปวันนั้นวันเดียวอะไรขนาดนั้นนะครับนะต้องรออีกสักถ้าเราดูนะรอบที่แล้วคือประมาณสัก 2-3 เดือนนะกว่าที่จะพัมเป็น parabolic ขึ้นไปนะครับแต่ก่อนหน้านี้คือจะออกข้างสักระยะหนึ่งก่อนเป็นแบบ sideway up ไปก่อนนะครับซึ่งรอบนี้ผมว่าหลายๆคนก็คงมองแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะ sideway up แบบรอบตอนปี 2020 ซึ่งถามใจผมผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับตอนปี 2020 หรอกเพราะอะไรฮะเพราะว่าคนมองว่ามันจะเหมือนมันก็เลยไม่เหมือนนะครับนะเพราะว่ามันไม่เคยเหมือนนะครับอะไรที่เรามองว่าอดีตล่าสุดมันจะเหมือนเนี่ยบางทีมันมักที่จะไม่เป็นไปตามอย่างที่หลายๆคน วางเอาไว้หรือว่าคิดเอาไว้นะครับซึ่งโอเคแหละเราก็ต้องรอดูนะว่าหลังจาก halving มันจะมาท่าไหนนะครับหรือมันจะพัมเป็น parabolic ขึ้นไป เลยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะในวันที่ 19 เมษายน นะครับนะสำหรับอีเวนต์สำคัญของ Bitcoin นะครับซึ่งวันที่ 19 เมษายนอาจจะนานไปสักนิดนึงนะฮะเอาช่วงสัปดาห์นี้กันก่อนแล้วกันนะครับล่าสุดคุณอดัมแบล็กนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนแล้วกันนะที่ 27 ปีที่แล้วนะครับที่ได้ invent หรือว่าได้คิดค้นในเรื่องของตัว Proof of Work มานะครับนะใน paper เอกสารอันนี้นะครับนะแล้วก็ซาโตชินะครับก็เลยได้เอาไปใช้เป็นbedrock นะครับสำหรับ Bitcoin อย่างที่เห็นกันนั่นแหละถือว่าสร้าง money นะครับที่ best money in the human history เลยก็ว่าได้นะครับนะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะว่า ราคา Bitcoin หลัง halving นี้จะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณอดัมแบล็กนะครับนะที่เป็น CEO ของ Blockstream นะครับก็ได้ออกมา predict ว่า Bitcoin อาจจะทำ all time high ใหม่ได้เลยในช่วงสัปดาห์นี้นะครับนะหรือว่าสัปดาห์ที่เป็นวันหยุดวันอีสเตอร์นั่นแหละนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆราคา Bitcoin ก็ต้องทะลุ 73,000 นะครับก็ถือว่าอดัมแบล็กถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในแวดวงคริปโตมาค่อนข้างนานนะครับซึ่งตัว paper ตรงนี้นะครับ ก็ทำมาตั้งแต่ในช่วงตอนปี 1997 นะครับนะถือว่ายุคดึกดำบรรพ์นะครับ cypherpunk นะครับอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนละกันนะที่เขาพูดอะไรก็ต้องฟังเอาไว้หน่อยนะครับนะก็ขอให้เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วกันหรือว่าขอให้สุดสัปดาห์นี้ to the moon ละกันนะครับซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยบิตคอยก็สามารถที่จะพัมขึ้นมาเป็นหลัก 5-10% สบายๆอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของตัว Bollinger Band Width นะครับหรือว่าในเรื่องของ ความขยายของตัว Bollinger Band เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยต่ำๆตรงเนี้ยคือมันเริ่มที่จะบีบตัวลงนั่นแหละนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าราคาไม่ค่อยไปไหนเวลาที่มันบีบตัวลงอะไรแบบนี้นะซึ่งก็จะเหมือนกับในรอบก่อนหน้านี้นะครับที่พอราคาบีบตัวปุ๊บ หลังจากที่บีบตัวได้ไม่นานก็เกิด ความผันผวนหรือว่าเกิดการพัม หลังจากนั้นนะครับนะซึ่งตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับนะกลับมาในเลเวลที่ ราคาบิตคอยอยู่ที่ 45,000 ในตอนที่ก่อนมันจะพัมนั่นแหละนะครับ เรียกได้ว่าความผันผวนตอนนี้หายไปแล้วนะครับนะหลายคนอาจจะอึดอัดอยู่เหมือนกันก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาบิตคอยออกข้างมาหลาย10วันแล้วนะครับยังไงก็ต้องจับจ้องนะว่าสัปดาห์หลังวันอีสเตอร์จะเป็นวันที่ดีหรือเปล่า รอลุ้นนะครับซึ่งถ้าเรามาดูนะครับอีกหนึ่งเหตุผลที่สามารถส่งผลต่อราคาบิตคอยให้พัมขึ้นไปแรงๆได้นะครับคงจะหนีไปไม่พ้นเม็ดเงินจากรายใหญ่อย่าง BlackRock นั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเราดูนะโอเคแหละมีแรงกดดันจากแรงเทขายจาก Grayscale มาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่มี ETF นะมีการเทขายจาก Grayscale ถ้าเราดูนะฮะโอ้โหติดลบ3 billion 4 billion 5 billion 6 billion ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็โอเคแหละนะมันก็จะมีแรงขายกับแรงซื้อสู้กันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Grayscale ขายได้แค่นี้แหละนะครับหมายถึงว่าเดี๋ยวแรงขายก็หมดนะครับแต่แรงซื้อนี่สิอย่าง BlackRock สิ ซื้อ forever เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าซื้อไปได้เรื่อยๆมากกว่า Grayscale หรือเปล่านะครับซึ่งผมคิดว่า เวลาก็เข้าข้างเราอยู่แล้วนะครับเวลาเข้าข้างสายกระทิงอยู่แล้วยังไงช่วงนี้โอเคแหละอาจจะมีแรงเทขายที่มากดดันตลาดหน่อยแต่ผมมองว่าอนาคตยาวๆมองกันไปหลายๆเดือนข้างหน้ามองกันไปหลายๆปีข้างหน้ายังไงสดใสอยู่แล้วนะครับนะ ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะก็ลองพิจารณาศึกษากันเอาเองแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับทุกอย่างมีความเสี่ยงอยู่แล้วต้องตัดสินใจด้วยตัวเองอย่าเชื่อใครทั้งนั้นนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู Twitter จากทางคุณ MM Crypto นะครับคุณคริสนะฮะเรียกได้ว่า ข้อมูลจากทาง CryptoQuant นะครับได้พูดถึงในเรื่องของชาร์ต Whale Hold นะครับหรือว่ากระเป๋าวาฬที่ถือ Bitcoin นะครับระยะเวลา 1 ปีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากระเป๋าวาฬที่ถือ Bitcoin เนี่ย ในระยะเวลา 1 ปีเนี่ยมัน drop ลงมาเนี่ยมันหมายความว่าตอนนั้นวาฬเริ่มโหลดของออกนะครับหรือว่า unload นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนั้นนะครับตอนนี้วาฬเนี่ยยังเก็บของขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่า address ที่ถูก track ว่าถือ Bitcoin เยอะๆเป็นระยะเวลานานๆเป็นปีๆเนี่ยตอนนี้สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆถามว่าแล้วมันจะไปจบตรงไหนถ้าเราดูในช่วงตอนปี 2018 พอวาฬ ที่เป็นสายโฮ1ปีขึ้นไปเนี่ยชักเริ่มไม่ค่อยเก็บชักเริ่ม ออกข้างนะครับชักเริ่มออกข้างอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับตอนปี 2021 ก็เหมือนกันพอวาฬชักเริ่มออกข้างชักเริ่มปักหัวลงก็ต้องระมัดระวังนะครับรอบนี้ จะเป็นเหมือนกับรอบ 2 รอบก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ปักหัวลง ตอนนี้มันยังเป็น parabolic ขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เลยในตอนนี้นะครับทีนี้ฉะนั้นนะครับผมมองว่าอนาคตยาวๆยังไงก็จะมีวาฬต่างๆที่เข้ามาอีกเรื่อยๆเยอะอยู่แล้วนะครับตอนนี้มีแค่ BlackRock เนาะแต่ผมคิดว่ามีอีกหลายๆกลุ่มที่บางทีเราอาจจะยังไม่รู้เลยว่ามันมีอยู่ด้วยในโลกของเรานะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่ไม่ชอบ Bitcoin อาจจะมาชอบ Bitcoin ในอนาคตก็ได้อย่างเช่นคุณ Larry Fink นะฮะเรียกได้ว่าในตอนปี 2017 นะครับ Bitcoin เป็น Index of Money Laundering นะครับหรือว่าเป็น Index หรือว่าเป็น Data ที่เอาไว้วัดในเรื่องของ การฟอกเงินนะครับสำหรับ Bitcoin นะอันนี้คือตอนปี 2017 นะครับซึ่งตอนปี 2024 ก็เรียกได้ว่า Pro Bitcoin อย่างหนักเลยนะครับสำหรับคุณ Larry Fink กาว Bitcoin เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับออกรายการกาว Bitcoin เรื่อยๆนะฮะก็ถือว่า กลับตาลปัตร180 องศาเลยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงผมคิดว่าก็คงที่จะมีอีกหลายท่านหลายคนที่อยากจะเข้ามาหรือว่าเริ่มที่จะศึกษา Bitcoin แล้วก็เข้าใจ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ตบท้ายด้วย เข้ามา จัด Bitcoin นะครับนะโอเคก็ต้องเราดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นจุดที่แบบเริ่มมากๆนะครับเม็ดเงินยังไม่ได้หลั่งไหลอะไรเข้ามาเลยนะครับในณขณะนี้นะหลายคนยังมองว่า Bitcoin เป็น scam อยู่เลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Base กันบ้างนะครับล่าสุดก็จุดกระแสมีมนะครับแล้วก็กระแส layer 2แล้วในณขณะนี้นะครับเลยดูว่าในณขณะนี้ Base หรือว่า Layer 2สำหรับตัว Exchange อย่าง Coinbase ที่เขาได้สร้างออกมานะตอนนี้นะครับการทำธุรกรรม ปาเข้าไปแล้วกว่า 2.27 ล้านครั้งนะครับในวันที่ 29 หรือว่า เมื่อวานที่ผ่านมานะครับถือว่าโหดมากๆนะครับถือว่ามีการใช้งานที่เยอะสูงแล้วก็ตัวนี้ถ้าเราดูนะเปรียบเทียบ transaction นะครับเทียบกับ OP เทียบกับ Arbitrum นะครับก็ถือว่าตอนนี้ Base ชักเริ่มที่จะขึ้นมาสู้กันได้แล้วมาแบบมามืดเลยนะครับพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงระยะที่ OP แล้วก็ ARM เนี่ยครอง top 2 มาได้ค่อนข้างนานนะครับรวมถึงถ้าเราดูเนาะการใช้งาน Decentralized Exchange สำหรับ Base เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าสูง ถึง 657 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เติบโตขนาดนี้นะฮะในเรื่องของ volume ในการใช้งาน Layer 2อย่าง Base นะครับแล้วก็มีอีกหลาย Data ต่างๆเลยนะครับเม็ดเงิน Stablecoin ต่างๆก็หลั่งไหลเข้าไปยัง Base ปาเข้าไปกว่า 55% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะครับโอ้โหแล้วก็ 30 วันที่ผ่านมาถ้าเราดู เท่าไหร่ฮะ 318% สำหรับตัว Stablecoin อย่าง USDC นะแหมนะฮะก็ถือว่าคนก็คงจะเข้าไปซัดมีมค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับยังไงก็ต้องจับจ้องเหรียญมีมแล้วก็กลุ่ม Layer 2ต่างๆเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับถ้าหากใครที่ต้องการที่จะมาดูในเรื่องของเนื้อหาต่างๆนะครับก็สามารถที่เข้าไปที่ cryptodog.news/member กันได้เลยนะครับอย่าลืมกดสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าไปดูเนื้อหาต่างๆกันได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของวิดีโอเทคนิคกราฟต่างๆก็ใส่เอาไว้ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะก็จะรวบรวมข้อมูลต่างๆเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญในโลกคริปโตกันนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้พิจารณาคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆ สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษ กราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับ ตกเฉลี่ยวันละ 15 บาท เท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บ อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆ ดูกราฟต่างๆ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญ เพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆ ใส่เอาไว้ให้นะครับ ซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับ หากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่สมัครมาเกิน 2 ปีแล้วนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาที่ Line @CryptoDog เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นการทำเพื่อการศึกษาและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการแนะนำชักชวน เชิญชวนในการลงทุนหรือว่าให้คำปรึกษาในด้านของการลงทุนใด ๆ ทั้งนั้นนะครับ การเลือกใช้โบรกเกอร์จะเป็นไปตามความต้องการของนักลงทุน ซึ่งผมไม่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องในการเลือกใช้บริการของนักลงทุนนะครับ นักลงทุนควรศึกษารายละเอียดความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ